ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงได้ยินชัดเจนไหม ได้ยินเสียงชัดเจนไหม เสียงพูดนะ เสียงพูด เดี๋ยวต้องรอทีมงาน ทยอยลงอันนี้ก่อน เพราะว่ามี เค โอ แอล หลายคนนี่แบบ ล่าค่าหัวกันเยอะ ต้องรอคิวเขา อ่ะ อันนาได้ยินไหม ทดสอบ test test สามสี่ เสียงดังเบา อะไรยังไงบอกได้นะครับ ชัดอยู่ลุง โอเคนะ เดี๋ยวประมาณสี่ทุ่มเจอกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอ เค โอ แอล ท่านอื่นนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ มีเสียงจิ้งหรีดด้วย โอ้ย ธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติ <laughs> เป็นคนรักธรรมชาติใช่ไหม ข้างๆ ข้างๆเป็นป่าเลยนะ ข้างบ้านเป็นป่าครับ จะมีหลายๆสัตว์เข้ามาหาบ้างนะ อึ่งอ่างคางคก งูอะไรอย่างเงี้ย มีมีมานะ จิ้งหรีดมาด้วยนะ มันไม่ยอมพาเพื่อนมาจิ้งหรีดนะ ถ้ามันพาเพื่อนมานะ โอ้โห สบายไปแล้ว <laughs> จับทอดเลย อ่ะดูกันไปเพลินๆก่อนนะครับ ตัวไก่ ลงดันอยู่เลย เพิ่งปล่อย M ไปอะ M แซด เอ็ม เขารับ สามสิบเอ็ด เลยนะ ก็เลยเออเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย มี สามสิบเอ็ด ด้วยนะ M แพงเพราะอะไรเขาเอาผสมกันเหรอ วันนี้เขาผสมกันใช่ไหม หลังผสม โอเวอร์โหลดนะ ราคา ยี่สิบ เอ็ม โอ้โห รับ โหดเวอร์ พวกเขาผสมกันเต็มเลยเนาะ ฮัลโหล พูดคุยทักทายได้นะครับ ใครที่เข้ามาอนากินข้าวยังครับเนี่ย ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้ว ใช่ไหม ตรงไหมเวลา เช็คเวลาก่อน เดี๋ยวไม่ตรงแล้วแบบ อืม แบตในคอมมันอ่อนแล้วไง แต่ก็ต้องรอเรียบร้อยครับ กินกับอะไรอ่ะ กินข้าวกับอะไรฮะ ทำเองเหรอ หรือซื้อ กำลังเทรนลูกศิษย์ไปแข่งซับเวย์ โอ้โห ตกข่าวอะ ซับเวย์มันคืออะไรอะ ไปแข่งอะไร เขามีอะไรให้แบบแข่ง ฮะ ทำเองสิลุง อุ้ย กับอะไรอะ บอกหน่อยดิ ทำกับข้าวเอง กินเอง ไม่มี ไม่มีสาวๆ นะ มาทำให้กินนี่ใช่ไหม เอ้ย นาตัวหลัก ตัวหลักผมไม่มีของว่ะ ตัวฮาน่าสี่ ไม่เป็นไรเนาะ เหมือนให้ทุกคนใครอยู่ทีมก็ปกป้อง จะว่าไปก็สามนาทีได้มั้ง ลงไปตั้งสิบห้ารอบอะ สามห้าสิบห้าชั่วโมงครึ่งก็น่าจะเกินแหละ ดูแล้ว ใครที่เข้ามานะครับ ก็ฝากปกป้องดูแลผมด้วย เพราะว่าผมอ่อนสุดละในเกมอะ ไม่ได้เอาตัวนี้ลงนะ ไม่ได้เอาตัวที่เป็นลิงมังกี้ลงอะ เอาตัวที่ <laughs> ที่ทำคลิปลงด้วยนะ มันก็จะ เออ มันก็จะง่ายๆหน่อย ตายง่าย โอ้โห วันนี้ลงกันกี่รอบแล้วดันครับ ลงดันกี่รอบแล้ว มาทดสอบ live stream ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงแล้วก็จะขึ้นมาใหม่แหละ มันเปิดยาวก็ไม่รู้ทำอะไรเนี่ย ก็ก็ลงดันปกติไป ลงดันพูดคุยไปก่อนไง แล้วก็ค่อยโข่งเหรอ ต้องจัดเรื่องเล่าเหมือนอันนาแล้วมั้ง ไอ้เรื่องเล่าแบบในร้านเกม <laughs> เคยเล่ามาก่อนนะ ยังอยู่กันไหมเนี่ย พูดคุยกันหน่อยครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยได้นะครับ โอ้ย ซับเวย์บัตรถูกนะ บัตรถูกกว่าโรงแรมอีกอะงงเลย มันมันมันถูกลงอะแต่โรงแรมมันแพงขึ้นอะเข้าใจปะ เออ แล้วก็มีของแค่เนี้ยก็เลยลงซับเวย์เลย ไม่ลงเก็บ เพราะว่าไม่ได้เก็บของอยู่แล้ว ไอ้พวกกิจกรรม เทรนน้องเหรอ เทรนน้องลงซับ ซับนี่คือ ซับเวย์ปกติเหรอ เขามีกิจกรรมเหรอ ไม่ได้ดูเลยนะ ไม่ได้ดู ว่ามีอะไรบ้าง เย้ย ร้องไห้ทำไมคนนี้ เหรอ เช็คความเรียบร้อยลงไปสิบห้ารอบ อันนาเชิญชวนนะครับ ใครที่เข้ามาก็ เชิญชวนด้วยครับ มาเล่น พี วี พี กันนะ <laughs> อยากจะ live stream ทุกวันนะ แต่ live stream แล้วลงดันนี่มัน มันน่าเบื่อไปไหม live stream ลงดันตลอดทุกวันแล้วมัน ไม่ต้องมี content นะ live stream อย่างเดียว ลงดันอย่างเดียว มันแปลกๆไหม หรือมันปกติเนี่ยบางคนก็ เปิดส่องพูดคุยเนาะ เหมือนว่าพบปะประชาชนทุกวันใช่ไหม โยธินเกมเมอร์ โอ้ แซด เอ็ม โยธินเกมเมอร์ โอ โอเคครับ อันนี้มาทดสอบ stream ก่อนนะ เดี๋ยว เริ่มจริงๆก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ โอเค แล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวโค้งด้วย ใครจะทำ quest อยู่ก็เตรียมตัวเลยฮะ ล่าค่าหัว